สวัสดีครับ มาพบกับ RimYom Channel อีกแล้วนะครับ นี่ วันนี้มาพบกับช่วงพลังงานทดแทนนะครับ ดูวันนี้มีอะไรมานำเสนอเอ่ย เป็น Suoer นะครับ Pure Sine Wave Inverter นะครับ ขนาด 500 วัตต์ DC 12 โวลต์ to AC 220 โวลต์นะครับ ก็ จะลองเอามาใช้ดูนะครับ ว่า มันจะทำอะไรได้บ้าง จะเปิดคอมได้ไหม จะซักผ้าได้ไหม จะทำอะไรที่มันแบบเป็นประโยชน์ ต่อชีวิตประจำวันผมได้มากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> กับนี่เลย เจ้า Powerbox ของผม 40 แอมป์นะครับ นี่ อันนั้น 20 แอมป์ ข้างในอีก 20 แอมป์ก็เป็นแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับ แน่ ก็อย่างที่เคยทำคลิปไปหลายๆคลิปนะครับ ก็วันนี้จะลองมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Inverter ดูนะครับ ว่าแปลงไฟไปแล้วเนี่ย ไปใช้พวกเครื่องซักผ้า ไปใช้พวกโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย มันจะโอเคไหมเนาะ กับ Battery 40 แอมป์นะฮะ แล้วก็ Inverter 500 วัตต์นะครับ ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ผมได้มาราคาประมาณ 1,100 เนาะ รวมส่งแล้วก็ประมาณพันหน่อยๆก็ประหยัดดีครับ ลองมาดูกันครับว่า งบน้อยอย่างเรา มันจะใช้งานได้มากน้อยเพียงใด ติดตามชมครับ แกะกล่องกันเลย โอ้ย มือเดียว ถ่ายไปด้วย ทำไปด้วย <laughs> นี่เลยครับหน้าตา โอ้โห งานดูดีนะ ผมจะเอาออกมาให้ดูก่อน โอ้ย ขออภัย มือเดียว นี่เลย น่าจะดีอะใช้ได้เลยอะ pure sine wave inverter ครับ 500 วัตต์ ถ้ามันเป็น pure sine เนาะ มันจะใช้พวกกับพวกที่เป็นมอเตอร์ได้ พวกสว่าน พวกพัดลมอะไรเงี้ย มันจะไม่ดังเนาะ มันจะไม่คราง มาพร้อมกับสายนะครับ สาย DC นะครับ ประมาณ 2 ฟุตได้ นะฮะ แต่ว่าผมเอามาเข้าหัว XT60 เนาะ เพื่อที่จะ นำไปต่อพ่วงกับเจ้า Powerbox ของผมที่มีช่อง XT60 out อยู่ตรงนี้เนาะ ตอนนี้แบตอยู่ที่ 13.4 โวลต์นะครับ ก็ เต็มอยู่นะฮะ เต็มอยู่ ก็เดี๋ยวมาลองกันดูว่ามันจะไปใช้อะไรได้บ้าง เสียบสายเข้าไปเลย นี่นะฮะ ผมทำ output Battery ไว้ตรงนี้ละ จืบเข้าไป นี่ แค่นี้เอง ง่ายไหม <laughs> เดี๋ยวลองกดเปิดดูนะครับ เดี๋ยวลองมากดเปิดดูนะครับ พัดลมทำงานแล้ว เฮ้ย ได้ข่าวว่าตัวนี้พัดลมจะเป็นแบบ tracking ด้วยนะครับ เวลาเขามีโหลดเยอะๆเนาะเขาก็จะทำงานแรง เสียงมันก็จะดังนิดนึงเนาะ ข้างหลังก็จะมีไฟ นะฮะ ข้างหลังมีไฟสถานะบอกว่า ใช้งานหรือว่าทำงานอยู่นะครับ ก็ต่อให้ถูกขั้วแค่นั้นเองเนาะ บวกกับลบให้ตรงก่อนเด้อ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดอยู่ข้างหลังมี USB 5 โวลต์ด้วยนะครับ ไว้ชาร์จพวกอุปกรณ์ device ต่างๆ แน่ เดี๋ยวลองไปลากปลั๊กมาดูครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาซักผ้ากัน เดี๋ยวเราจะลองมาวัดกระแสเปล่าๆกันก่อนนะครับ ตอนที่เครื่องเขาทำงานเนาะ ยังไม่ได้ต่อโหลดนะครับ ว่ามันจะกินกระแสเท่าไหร่นะครับ zero นะครับ คีบเข้าไป เลขที่ออก 0.63 แอมป์นะครับ 0.63 แอมป์ ตัวเครื่องเขาเปล่าๆนะ เปล่าๆนะ ก็กินไม่เยอะฮะ standby กระแส standby อยู่ที่ 0.63 พอได้นะ พอดีพอได้นะ นี่มาดูเครื่องซักผ้าผมสักก่อน <laughs> ก็ง่ายๆนะครับ เป็น Haier 2ถังนะครับ ก็ซักแบบ manual นี่แหละ ก็หน้าตาจะดูเก่าๆหน่อยเด้อ ขนาดนะครับ ขนาด 7.5 กิโลกรัมนะครับ Haier 2ถัง 7.5 กิโลกรัม เดี๋ยว พาไปดูสเปคด้านหลังครับ ว่ามันกินไฟอะไรยังไงเท่าไหร่เนาะ นี่เลยครับ สเปคอยู่ตรงนี้ มองเห็นกันไหมเนาะ กำลังไฟซักนะครับ 335 วัตต์นะครับ ถังปั่นหมาดนะครับ 135 วัตต์นะครับ ให้ดูกันเลย ให้เห็นชัดๆ ก็อยู่ในขอบเขตของเจ้าตัว Inverter เรานะครับ Inverter เรามัน 500 วัตต์เนาะ อันนี้แค่ 300 กว่าวัตต์ ก็จัดไปใช้ได้ นี่นะครับ ต่อปลั๊กพ่วงมาแล้วนะ ต่อมาจาก Inverter นะครับ ตัวนี้ เรามาเปิดใช้งานกันเลย ปั๊บเขาให้ นี่ แล้วก็ เดินเครื่องกันเลยครับ ติดไหมเนี่ย ปลั๊กน่าจะหลวม ติดแล้วปลั๊กหลวมนั่นเอง เรียบร้อยแล้วครับ มีการวูบๆหน่อย เสียงดังทำงานเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองดูแอมกันนะครับ ว่าเขากินเป็นแอมอยู่ที่เท่าไหร่ น่าจะเกิน 20หรือเปล่าวะ ตั้งไป100ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ตอนถังปั่นก็ 20 แอมป์นะครับ นี่ 20 แอมป์นิ่งๆเลย 20 แอมป์นิ่งๆ ใช้ได้นะ วูบหน่อยเพราะว่าไฟผมเป็นไฟ DC ที่พ่วงมาด้วยอยู่ด้วยกันเนาะ ตอนทำงานก็อยู่ที่ 12.5 โวลต์นะครับ ก็ใช้ได้ ลองดู ว่าจะรอดไหม จัดไปครับ จัดไป หมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้ว ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ กับ Inverter 500 วัตต์นะครับ 500 วัตต์ ทำงานกับเครื่องซักผ้าได้นะครับ แต่แบตผมมีแค่ 40 แอมป์เนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะซักได้มากน้อยเพียงใด ไม่รู้ว่าจะจบหม้อนี้หรือเปล่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับ เดินเครื่องไปเรื่อยๆครับ 20 แอมป์ 20 21 แอมป์นะฮะ ก็เอาโวลต์คูณด้วยแอมป์ก็ประมาณ 240-250 วัตต์นะครับ ก็อยู่ในขอบเขตของเจ้าตัว Inverter ของเรา ซึ่งมันขนาดมัน 500 วัตต์เนาะ ก็ใช้ได้ซักได้ครับ ไม่มีปัญหา แบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตก็แข็งครับ โวลต์แข็ง ตอนมันทำงานก็ drop ไปถึง 12.5 12.4 นะครับ ตอนหยุดก็เด้งกลับมาที่ 13 โวลต์กว่าๆก็ในสภาวะแบตเต็มเนาะ อันนี้ผมซักตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าๆนะฮะ ก็ลองมาดูกันว่ามันจะรอดไหม จริงๆผมว่าน่าจะรอดแหละ เพราะว่าก็ปกติก็แบตเต็มตลอดอะทั้งวี่ทั้งวันไม่ได้ใช้เนาะ เลยเอา Inverter ตัวนี้มาลองเสียบเล่นดู แบตจะได้มีการออกกำลังกายมั่ง <laughs> ได้เวลาปั่นหมาดแล้วครับ นี่เลย หมุนเข้าไปเลย เดี๋ยวรอเครื่องเขาทำงานนะครับ แหมทำงานปกตินะ นิ่มเลย เดี๋ยวเราลองไปวัดแอมป์ตอนเขาปั่นหมาดกันนะครับว่าแอมป์มันจะได้เท่าไหร่ มาแล้วครับแอมป์ปั่นหมาดนะครับ แอมป์ปั่นหมาดอยู่ที่ 9.7 แอมป์ โอ้น้อยกว่าตอนซักเยอะเลยครับตอนซัก 20 แอมป์นู่น แจ๋วไหมแจ๋วแหววนะแจ๋วแหววนะ ก็ไม่ถึง 10 แอมป์นะครับ Battery ตอนนี้นะครับก็เหลือโวลต์ใช้งานอยู่ที่ 12.8 นะครับแต่ว่าถ้าปิดเครื่องก็เด้งขึ้นมา 13.1 13.2 ปกตินะครับ ก็ สรุปผลกันเลยนะครับว่า ท่านแทนเจ้าแดงน้อยตัวนี้นะครับที่เป็น Pure Sine Wave Inverter นะครับ <coughs> ขนาด 500 วัตต์นะครับ 500 วัตต์ Pure Sine Wave ซักผ้าได้วิฮิว แล้วแบตก็ยังเหลือด้วยนะ แบตก็ยังเหลืออยู่ด้วย แบตก็พรุ่งนี้เช้าก็ แดดมา ก็ ชาร์จเหมือนเดิมนะฮะ ก็เป็นการปรับใช้พลังงานทดแทนนะครับให้ได้มี ประโยชน์สูงสุดนะครับก็คือ สามารถนำมาซักผ้าได้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะลอง เปิดคอมดู <laughs> เดี๋ยวลองดูว่าจะใช้เปิดคอมจะใช้เปิดพวกชุดโฮมอะไรอย่างเงี้ยของผมอ่ะ มันจะทำได้หรือเปล่านะครับ ก็ <coughs> ซักผ้าได้วันนี้จบข่าว รอดนะจ๊ะ500 วัตต์เพียงพอครับเพียงพอ เพราะว่าไม่ได้ใช้เยอะเนาะ ก็ใช้แค่ ซักผ้าเอ่ย แล้วก็เปิดคอมโน้ตบุ๊กนะครับก็ใช้ได้นะครับ ปกติเลย โอเคครับสำหรับการทดลองวันนี้นะครับก็คือการนำเอา พลังงานทดแทนที่เราเก็บได้ตอนกลางวันนะครับจากแผงโซลาร์เซลล์80 วัตต์และ30 วัตต์นะครับพ่วงกันมา แล้วก็ เข้ามาชาร์จไว้ที่เจ้าตัวแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตของผมนะครับเป็น power box ตัวนี้นี่เอง 40 แอมป์นะครับ ก็นำมาแปลงไฟ จากเจ้าตัว Pure Sine Wave Inverter ตัวนี้นะครับ500 วัตต์นำมาซักผ้าได้นะวันนี้นะ ได้ ประโยชน์มาอีกละหนึ่งอย่าง <laughs> นอกจาก จะชาร์จมือถือ แสงสว่างนะครับ ก็ยังสามารถมาประยุกต์ใช้เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้หลากหลายนะครับก็วันนี้ ซักผ้าด้วยแดด ลาไปก่อนครับรบกวน Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะRimYom Channel ครับกับพลังงานทดแทนบ๊ายบายสวัสดีครับ